คนแย่ๆคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้แบบเยอะมาก เพราะอะไร
เพราะว่า
<laughs> เพราะอะไร
เพราะว่า เพราะว่าความรักค่ะ
ชอบ moment ที่พวกเรา ได้ไปต่างจังหวัดด้วยกันเนาะ
อืม
ได้เหมือนไปต่างจังหวัด
ใช้ชีวิตด้วยกัน
ใช่เหมือนเป็น moment ต่างๆที่พวกเราได้แบบ
จริง
ใช้เวลาร่วมกันกับอะไรที่มันไม่มีความสะดวกสบายเลยแต่เราก็ยังอยู่ด้วยกัน
ๆอืม อืม
กัดก้อนเกลือกิน
กัดก้อนเกลือกินก็ยังอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เพื่อนสนิทธรรมดาเป็นมากกว่าเป็นเพื่อนละกัน เป็นเพื่อน
<laughs>
คือหนูพาเขามาลำบากค่ะหนูเป็นคนพาเขามาลำบากเอง
อยู่กับพี่มันลำบากนะ
<laughs> Love scene คือ คือมัน คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะคือว่า
สุดยอดมากค่ะเป็น love scene ที่